รหัสรองกันเลยว้ายจะตกน้ำจะตกน้ำ
อร่อย ร้อน
ตอนนี้ครับบอสหนวดขาวเกิดนะครับ แต่ด้วยความที่ผมไม่ห้ามนะครับผมก็ เดินออกไปนะครับ ก็วิสแอสมิน ไปตีบอสวินสโมก แต่ว่าบอสวินสโมกยังไม่เกิดมา ข้อหาให้รอนานขี้เกียจ
มากินข้าวเสร็จแล้วพาเธอกลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเธอมานี่ทำไมเนี่ย
ก็จะช่วยป้าหาของแต่มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ช่วยอะไรก็เล่นแต่เกมเนี่ย
ก็หมาพาหนูเนี่ย
ก็อยู่นู่นร้อนจะตาย
ระหว่างที่เราโวสบินสโมกเกิด
ตรงนี้ทำไมมันเหมือนแก๊สอะไรสักอย่างเลย
ผมก็ได้เลือกเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆ
โอ้ไก่ทอดอร่อยจะตาย
ในที่สุดบอสวินสโมกก็เกิด
วันนี้ต้องสั่งอันนี้ร้อนๆให้พี่โอหิ
หืม
นะ
ต้องสั่งอันร้อนๆให้เธอกินบ้าง จะได้ลวกคอเธอหน่อย
อะไรลวก
กินอันนี้ไหม สุกี้ไหมหรือว่ากินก๋วยจั๊บ
ย่าฮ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 ่า
อืม
เอ๊ะข้อหารอนาน เข้าเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมาแล้วเว้ย
จะกินไส้กรอกอันนั้นตอนนี้ต้องกินไก่ได้
จะฟ้าไม่ถึงเลเวลร้อยห้าสิบเพื่อที่จะไปกดสกาเปีย
บอกอย่ากินเยอะ
เมื่อผมมาถึงเซิร์ฟเวอร์ผมก็ไม่รอช้าที่ผมจะรีบไปตีบอสวินสโมก
เนี่ยแค่หนูกินเนี่ย
ผมได้มารับ quest ตีบอสวินสโมก
โต้บอกมาม่าจะกินโต้ก็ไม่กินเลย ใช่ไหมพี่โอ
ว้า หาเรื่องอะ อะไรของเองเนี่ย วะเอะเอะเอ
โอ้อันนี้ทำไมมันบวมมาอีกแล้ว
อะอะอะ โอโอเอ
อืมอืมอืม
อยากกินทิ้งขว้างอย่างเงี้ย คนจนเขาไม่มีกินนะ
อยากกินทิ้งขว้างมือ
ไอเอ
อืม
อู
ดื้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดื้อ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 
โอ้ย
ดื้อดื้อดื้อ
มาติกะ อืม ปูม
ทำไมเมื่อก่อนโต้กินส้มตำอยู่
ตัวเดี๋ยวนี้ก็เผ็ดอ่ะตัวก็ไม่ค่อยชอบกิน แล้วตัวก็ท้องเสียด้วย
นี้ It's okay. แล้วผมก็ได้เกิดมา และผมก็ไม่รอช้าที่จะไปตีบอสวินสโมก หรือสโมกเกอร์ นั่นเอง รีบไปรับ quest และไปตีบอสกันเถอะทุกคน ผมขึ้นมาถึงผมก็ได้พบว่า บอสนั้นได้อยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ เตออยากลองขึ้นด้านบนตรงห้าง
ไว้ไว้ไว้ วอง
อืม
หมามาบอกว่าจะ
เอ
ไปซื้อ
อถ่วงเวลาให้เพื่อนหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย
ของในดี ไอวายให้เตอร์ทำอะไร
สวย
อ๋อเป็นตัวต่ออ่ะ
ฮะ
เรือ
เป็นตัวประกอบเหรอ
บูม คู ปิดฉาก เราไปเกาะสกายได้แล้ว
นะมามาเลอะ
ซึ่งเกาะสกาย
กินให้หน่อย
ทำไมไม่กินล่ะ
ไปกันเล
มันเลอะอ่ะต้องไม่ชอบ
ย ไปรับ quest ที่บอสวินสโมกแล้วเราก็กดยกเลิกไว้ เลิกแล้วก็ไปเกาะสกายเปียกันเลย
มันเลอะอีกแล้วอ่ะ
ทำดีๆ
อู้สวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย จากนั้นผมก็ได้บินไป คือจอกูจูจึงซีจึงจึงยูโยฟาดิง ไปกันทุกคนนี่แหละคือชัดโชคชะตา ที่เราจะนำพาออโต้อ้วนที่สุดในโลก เจอก็รู้สิคือสีจะทิ้งเธอเอาไว้ด้วยกัน โคตรนาน
โยกันเลยอืม
อยากคือเราจะสิ่งจะสิ่งที่โยพอได้จะ โคตรนอน
น้องอยากกินเฉาก๊วยเมื่อเช้าใครเอาเฉาก๊วยมามากิน
ไปฟาร์มรหัสรองเรื่อยๆนะ หนูไง หนูไง
ใช่พี่โอ แต่ก็ไม่ได้กินเลยเพราะต้นไม่เห็น
ขามูสยังขามูสยังขามูขามูสยัง
น้องอาจกินได้ไงอ่ะ
ก็หนูขอมาแล้วอ่ะ
อ๋อได้ไง
อืม ยังไม่เห็นเลย
ขอตั้งแต่ตอนโตขึ้นไปอ่ะ กอสกาย บินสูง
โอ้
ที่รับ quest อยู่ตรงนี้และที่ตีมอนอยู่ตรงนี้ ทำไมที่รับ quest กับที่ตีมอนมันอยู่ห่างกันเหลือเกิน เดี๋ยวจะเอาสกายแลนด์ ไม่รอช้าผมก็ได้รีบขึ้นไปที่รับ quest อุ้ยโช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  โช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  มาแล้ว แล้วผมจากนั้นผมก็ได้ลากมารวมกัน ตี double kill ไป สวบสวบมันเข้าไป สวบมันไป สวบมันไปอีกครั้งหนึ่ง สวบมันไป สวบแล้วปิดฉากปุ้ม และหลังจากนั้นผมก็เดินมาเรื่อยๆจนผมเจอ อันนี้ ออโต้เข้า Blox Fruits มาเร็ว
หืม
พี่เจอผลเกิด ผลมันเกิดอยู่ตรงนี้แล้วพี่ได้ผล smoke
ฮะใช่เหรอ
ใช่พี่มันมันผลเกิดไม่ได้มีใครมาวางเลยเป็นผลเกิดอะ
ดูยังไงอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็เกิดมาเองเลย
มันเกิดอยู่ตรงนี้แล้วพี่ก็หยิบมา
พี่โอพี่โอเดินมาแล้วมันก็วาร์ปมาเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หืม
ฮ่า ฉันได้ skill ใหม่ของผลไฟแล้วนี่คือ skill ใหม่ของผลไฟ ว้าว ว่างไม่ตูม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรแรง